สองสีให้เลือกคือขาวและดำ ผมจะนับถอยหลัง10วินาที เลือกมาเลย 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0ถ้าใครเลือกสีขาว วันพรุ่งนี้เนาะก็คือวันนี้แหละวันที่26ทั้งวันเลยนะ24ชั่วโมง มกราคม2568แปลว่าอะไร เดี๋ยวผมหลับตาดูให้เนาะ นี่คือการทำนายดวงฟรีๆสำหรับคุณผู้ชมแต่ถ้าใครอยากจะดู25นาที4คำถามก็ติดต่อเข้ามาได้นะใน LINE @POPATAS 2021ทั้งหมดนี้ผมเป็นหมอดูนะโปรดใช้วิจารณญาณเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ถ้าไม่ชอบก็ เลื่อนผ่านได้ใช้ชีวิตเป็นปกติได้ตามที่ตัวเองใช้นะครับ ถือว่า สนุกสนุกกันนะครับ อ่ะสีขาว สำหรับวันที่26มกราคม2568มีการตาม จ่ายเงินหรือตามเก็บเงินตามทวงหนี้หรือตามพูดคุย เรื่องของเงินบางอย่าง หรือเรื่องของของบางอย่าง มีการชำระก่อนล่วงหน้าหรือ ถึงเวลาชำระต้องชำระ อะไรเงี้ย จะมีการซื้อของชิ้นเล็กชิ้นน้อย อาจจะเป็นของใช้ ของแต่งกายเครื่องใช้หรือของสวยงาม เกิดขึ้น และที่สำคัญคนที่เลือกสีขาววันอาทิตย์นี้เขาบอกว่ามีเกณฑ์เดินห้างเล่น มีเกณฑ์เดินห้างเล่นหรือมีการแวะหลายจุดหลายที่ เหนือความคาดหมาย แต่เป็นการเดินทางระยะสั้นระยะยาว ได้อย่างมีความสุข เขาบอกเพิ่งจ่ายไปตอน5 ทุ่มนี้ผ่านมาครับ ได้เลยก็คือ24ชั่วโมงตอนนี้ทำนายเนาะมันจะเกิดขึ้นภายในวันอาทิตย์นี้ด้วยนะครับ อ่ะวันอาทิตย์นี้วันที่26มกราคม2568คนที่เลือกสีขาวสุดท้ายก็คือ จะมีการพูดคุย อาจจะเป็นญาติพี่น้องหรือคนรู้จักถามไถ่ นะครับตั้งใจไว้ อ่ะคนที่เลือกสีดำ ฝากฝังนะแล้วก็บอก ฝากฝังบอกแล้วก็ ให้คนอื่นทำแทน หลายๆอย่างหรือ ถ้าดวงเราไม่ดีมากเราก็ต้องทำแทนคนอื่นเพราะจะมีคนอื่นให้เราทำแทน